วันนี้วันที่3แล้วครับ ตอนนี้ถือว่าเราขับรถบุกเข้ามาถึงที่ได้เลยเนี่ย วันนี้มาดูเช็คงานในห้องแอร์นิดนึง
ต้องบอกพี่ลุยว่าเอาไปตรงนั้นให้เราสักรถหนึ่งแล้วก็เกต
เออใช่
<laughs> เพราะมันเป็นพักมันเป็นระดับ
จะได้ สะดวกหน่อย คือขับรถเข้าที่ได้แล้ว แล้วก็ วันนี้ตักไปถือว่าเยอะมากดู
อ้าวเขาซิ่งกว่าเราอีก <laughs> ดูเขาไปสิ
เยอะ เยอะมาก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  วันนี้ถือว่าทำงานได้แบบโฟล์สุดๆ รถดัม3คัน ยกกันหน้าดูตอนนี้
ดำเอาดำเอา
ตอนนี้กำลังที่ถมอยู่ตอนนี้คือถมอาคารคาเฟ่ของกาเนชาคาเฟ่แอนด์ฟาร์มสาขา3สาขา2อยู่ไหน
สาขา2อยู่ที่ร้านลิตเติ้ลเอ้ยร้านเทวาลาดู
เฮ้ย สาขา1สิอันเนี้ย <laughs> สาขา1
แล้วสาขา2อ่ะ
สาขา2อยู่เชียงใหม่สาขา3ก็เชียงใหม่ <laughs> เป็นไงครับน้ำแกงโอเคไหมครับ
น้ำแกงชอบมาก
ยังชอบมากแบ็คเฮอร์แบ็คเฮอร์อย่างนี้นะ
คุมงานตลอดเวลาโอ้โอ้
ก็วิ่งได้ประมาณเกือบวันละ100เที่ยววันนี้น่าจะเกิน100นิดๆอ่ะ
นี่เขาจะไปนะ
น่าจะ100ใส่รองเท้าเลยไปลงไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันข้างใน
ใส่รองเท้าลูกเอารองเท้ามาใส่ก่อน
ตอนนี้3คันก็จะ เร็วหน่อย ตอนนี้ตรงนั้นต้องไปปรับแต่งก่อนนะครับก็เลยย้ายไปถมทางเข้าก่อนทางเข้าคือด้านหน้านู้นแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนคาเฟ่ ตรงนี้ก็จะไปเดินเข้าอุทยาน พื้นที่มันค่อนข้างกว้าง ก็ค่อยๆทำแบบเนี้ย ตามไอเดียและจินตนาการที่ได้วางไว้ วันนี้ถือว่างานโฟล์มาก ไปดูมุมบนกัน ในขณะที่ตักดินไม่ถมตรงนู้นเมื่อแบ็คโฮว่างตอนนี้ก็เลยแต่งเกาะยายทวดให้เรียบร้อยครับ แต่งเกาะยายทวดไปด้วย ยกดินไปด้วย แผนก็คือว่า จะขุดบ่อให้เป็นรูปร่าง ตามแผนและฐานองค์พระพิฆเนศเสร็จสมบูรณ์ในการถมครั้งนี้แล้วก็เดี๋ยวแล้ง มันก็แล้งแล้วแหละเดี๋ยวอีกทีนึงตอน เมษา ก็จะมา ขุดบ่อให้สมบูรณ์แบบ แล้วก็ภายในปีนี้ 2565 คือตั้งเป้าไว้ว่าจะขึ้นรากฐานพระพิฆเนศเลย และปีหน้า 2566 เราน่าจะได้เห็นรูปร่างองค์พระพิฆเนศขนาดสูง 12 เมตรมาละ 6667 นี้น่าจะได้อยู่นะครับ ตามแผนผมคืออย่างที่บอกไว้ว่า 3 ปีถึง 5 ปีเนี่ยต้องเสร็จ ซึ่งตอนนี้เนี่ยองค์ประธานที่อยู่ภายในเทวสถานเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ที่เราได้หล่อองค์ทองเหลืองไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือภายนอกนะครับ ก็ถามว่าเร่งไหมผมว่าไม่ได้เร่งนะ เราทำด้วย จังหวะที่มันได้อะไปเรื่อยๆมากกว่า ผมไม่บอกผมรีบผมเร่งนะ ผมไปค่อยๆไป แต่ในจังหวะที่มันได้เร็วพอดีช่วงนี้นะครับ ก็งานเดินได้ดีมาก จบภารกิจวันที่ 3 เรียบร้อยเมื่อกี้ประชุมก็ไอ้ลุยครับ แล้วก็มีการวางแผน
วันต่อวัน
วันต่อวัน แก้ปัญหากันไปเรื่อยๆ ตอนนี้ปัญหาที่ไอ้ลุยเจอคือดินมันเหนียวแล้วใช่ไหมไอ้
ใช่ครับ
ดินมันเหนียว พอดินเหนียวเสร็จมันเทแล้วมันติด ก็เลยว่าจะมีวันหนึ่งที่จะใช้แบ็คโฮ2คัน ก็คือไปช่วยที่นู่นอันหนึ่งแล้วก็ตักที่นี่อันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละ
ช่วยด้วยแต่งด้วย
ช่วยด้วยแต่งด้วย แผนตอนนี้ถือว่ายังดีอยู่เนาะ
ยังใช้ได้อยู่ยังใช้
<laughs> ยังอยู่
ผมก็ยังอยู่
ในแผนที่เราวางไว้อยู่
ก็ยังอยากให้มันเสร็จภายในอาทิตย์หนึ่ง
อยู่ในแผนอยู่
กี่วันแล้วนะ3เหรอ
3เองต้อง4นู่นไปเดี๋ยวไปอัปเดตพรุ่งนี้กัน แกไปไหนอ่ะ แกไปไหนอ่ะ อ้าวหนูไปไหนอ่ะหนูไปไหน หนูไปไหนบอกสิ ไปไหนไปไหน วันนี้วันที่16ครับ แชววันนี้เป็นการพัฒนาพื้นที่วันที่4วันนี้เราไม่ใช้รถ10ล้อวันนี้เราใช้แบ็คโฮในการ โยนดินอย่างเดียวอากาศตอนนี้ก็หนาวยุยยุยยุยอากาศเย็นสบายมากในขณะว่าคืนนี้ก็นั่งวางแผนเรื่องการทำรั้วไม้ไผ่ต่อนะครับมีการปรับเล็กๆน้อยๆระยะเวลาช่วงนี้มันคือแล้งอาจจะไปปลูกอีกทีตอนช่วงก่อน ช่วงฝน ยังมีเวลาค่อยๆทำนะครับไปดูบรรยากาศยามเช้ากันต่อ นี่ตอนนี้น้ำแกงปั่นจักรยานมา <laughs> อยู่ตรงบริเวณฐานแล้วนะครับบรรยากาศยามเช้าเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นแน่อย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็น หันหน้าไปทางทิศตะวันออกบรรยากาศก็จะฟินๆอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมครับนี่ต้นไม้ก็ค่อยๆโต ไปเรื่อยๆติดหมดแล้ว ช่วงนี้แล้งก็เลยยังไม่ค่อยโตพุดปาเท่าไหร่ เนาะใช่ไหมครับ ตรงนี้ตอนนี้วันที่4วันนี้อย่างที่บอกไปตะกี้ว่าวันนี้เราไม่ใช้รถ10ล้อใช่ไหมครับใช่ไหมครับใช่ <laughs> น่ารักจังเลยวันนี้ใช้แบ็คโฮกำลังแต่งเกาะยายทวดอยู่ซึ่งบริเวณขอบบ่อกับบริเวณตรงเกาะเนี่ยผมเพิ่มความสูงมาอีก1 เมตรเพื่อกันน้ำท่วมเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันนะเดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปเลยนี่ซุ้มทางเข้า นี่เราปั่นย้อนกลับไปข้างหลังผมก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะตอนนี้จะมองภาพยังไม่ค่อยออกแต่พอมันสำเร็จแล้วกลับมาย้อนดูภาพพวกนี้นี่จะแบบ พัฒนามาจากไร่อ้อยกันเลยทีเดียว ดูบรรยากาศด้านนี้ตอนเช้าๆฝั่งหน้าบ่อหรือว่าโซนที่จะเป็นคาเฟ่ก่อนเข้ามา นี่เกาะยายทวดครับนี่ ยกขึ้นสูงแล้วยกขึ้นสูงอีกเมตรหนึ่งเพื่อกันน้ำ อันนี้ก็จะขึ้นอีกเมตรหนึ่งทั้งหมดรอบบ่อพื้นที่บ่อนี้ใหญ่มากๆแล้วก็จะฟินมากๆด้วยดูสิถึงนี่เนี่ยตามหลักนี้ มีวิวโบสถ์ของวัดหนองดงใช่ไหมครับใช่ครับน้องห้อย <laughs> อ้าวอัปเดตช่วงบ่ายของวันนี้นี่เกาะยายทวดยังใหญ่ขึ้นแล้วนะครับและตอนนี้กำลังแต่งขอบบ่อด้านโน้นอยู่บริเวณทางเข้าของอุทยานใช่ไหมครับ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนี่รอบนี้กำลังตกแต่งอยู่ใช่ไหมอันนี้คือถมขึ้นมาเพิ่มความสูงขึ้นมาอีก1 เมตรถ้ามาอยู่บนเกาะยายทวดมองไปจะเห็นองค์สวยงามพอดีตรงโน้นไปดูแบ็คโฮใกล้ๆกันหน่อย เมื่อเช้ามาเราก็มาดูกันไปแล้ว นี่อัปเดตวันนี้คือแบ็คโฮทำงาน คันเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเบิ้ล เป็น2 คันแล้วก็รถวิ่งถมฐานให้มัน ได้เยอะที่สุดนะครับ นี่ขึ้นมาอีกเมตรหนึ่งเห็นไหม ใหญ่มากตรงเนี้ย สวยงามมากับน้องน้ำแกงครับ ตรงนี้คือคันของบ่อของเราครับบ่อเราเนี่ยใหญ่มากปริมาณบ่อเราเนี่ยใหญ่มาก อันนี้ก็ขุดไปด้วยแต่งไปด้วยเลยเป็นเบิร์มหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมาเป็นทางเดินน้ำมันจะขึ้นมาระดับสูงอยู่ระดับตรงเท้าผมนี่แหละน้ำที่จะขึ้นมาเนี่ยนะเพราะตรงนี้เป็นทางเดิน ลงไปเดินเบิร์มล่างได้ไหนนี่เบิร์มล่าง น้ำแกง กำลังแต่งอยู่ ชวบ ยกขึ้นมาเป็นขอบบ่อ อันนี้คือน้ำเราตั้งแต่คราวแรก วันนี้ก็ขุดไปคันเดียวเรื่อยๆพรุ่งนี้ทางไอ้ลุยของเราครับวางแผนยังไงบ้างไอ้
จะเอาเข้ามา2 คันครับ แล้วก็ดินมันเหนียว คันหนึงเราก็จะตักใส่ดำอีกคันหนึงก็จะเอาไปรับดิน
หมายถึงแบ็คโฮนี่2 คัน
ใช่ครับ
เนาะ
แมคโคร2 คัน คัน
แสดงว่าพรุ่งนี้รีบเร่งแล้ว
เร่งต้องเร่งแล้ว
พรุ่งนี้เร่งตักคันหนึ่งอีกคันหนึ่งอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงฐานองค์พระพิฆเนศไว้โยนดินด้วยไว้ช่วย10
ครับ
ล้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ10 ล้อ
10 ล้อกี่คันพรุ่งนี้ไอ้
10 ล้อ3เหมือนเดิม
พรุ่งนี้ ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ไอ้กี่รอบ
พรุ่งนี้น่าจะได้สัก150
150เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
ให้ 2 วันเอาให้จบอย่างน้อย
อัปเดตกันนะครับ
แต่ว่า ไม่รู้ว่าดินจะเหลือเยอะเหลือน้อยขนาดไหนต้องเช็คพรุ่งนี้อีกที
ได้เลย ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกัน วันนี้อัปเดตกันหน่อยนะครับวันที่ 17 แล้ววันจันทร์ที่ 17 วันนี้แบ็คโฮ2คันนี่คันแรกมารอแล้วคันนี้จะตักดินแล้วก็มีคันหนึ่งนู้นอยู่ตรงนู้นและนี่ตะกี้มาถึงเรามาได้คุยกับหลวงพ่อนมัสการหลวงพ่อค่ะ <laughs> หลวงพ่อบอกว่ามีผู้ศรัทธามาที่นี่ใช่ไหมหลวงพ่อมาอุทยานมาเสร็จปุ๊บมาเรื่อยๆคือมาดูมาตาม GPS แล้วก็หลวงพ่อก็เลยเป็นพาทัวร์ <laughs> หลวงพ่อที่เป็นเจ้าวาดวัดหนองดงนะครับก็คือที่อยู่ติดกันมาเจอหลวงพ่อพอดีหลวงพ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาทัวร์ <laughs> ให้หลวงพ่อพาทัวร์ใครมาเจอหลวงพ่อก็เข้ามากราบสักการะได้นะหลวงพ่อนะนี่โบสถ์วัดหนองดงนี่สวยมากเห็นไหม อยู่ด้านทางเข้าเราพอดี วันนี้รถ10 ล้อ3คันนะ แม่ <laughs> วันนี้ก็เตรียมพร้อมกันแล้วตอนนี้เช้าเช้าบรรยากาศดีดู วันนี้2คันน่าจะทำงานได้เร็วมากเมื่อวานก็คือตักถมขึ้นมาขอบบ่อวันนี้ตั้งเป้าไว้อย่างที่ไอ้ลุยบอกไว้100ขึ้นนะ100ขึ้นนี่จะสูงที่วัดจะสูงหน่อยนี่ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าแล้วตอนนี้น้องน้ำพริกชิจ้าก็มาด้วย ก่อนจะเรียนออนไลน์แวะมาดูสถานที่สักก่อนตอนนี้แบ็คโฮกำลังทำอะไรคะลูก
อาบน้ำค่ะ
ตักอาบน้ำตัวเองทำความสะอาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดูนะคะ
เดี๋ยวเราปั่นไปดูใกล้ๆไหมคะ ตรงนี้นะคะ ไปเลย
ไปเลยค่ะ
น้ำก่อนแด่
มาก็ถอยเลยค่ะ
น้ำแกงก็มาต่อรอบ2แล้ววันนี้ วันนี้ตามแผนที่คุยไว้คือ3คันปรากฏว่าได้แค่2เพราะว่ารถมีปัญหาช่วงเช้ามีปัญหาแต่ก็ใช้แบ็คโฮมาเห็นขอบที่ขุดไหนนี่คือขอบบ่อ มาถึงนี่แล้ววันนี้ มาถึงนี่แล้ว ได้เชฟอ่ะ นี่มาตรวจงานรอบบ่ายอย่างร้อนใช่ไหมครับนางแกง แต่เช้าปั่นจักรยานมาเช็คงานก็เลยตกจักรยานสักที กลับ มานั่งดูงาน เดี๋ยวเราจะไปดูตรงฐานองค์มั่งว่าตอนนี้จบไปถึงเท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับน้ำแกง อ้าว <laughs> เราขับรถไปเลยเพราะตอนนี้10 ล้อย่ำในอุทยานจนพื้นที่มันค่อนข้างเรียบแล้วจาก เป็นพื้นที่เกษตรแต่วิธีการไปก็คือนี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เราตามไปเลย ตามพี่บิ๊กไป ตอนพัฒนาพื้นที่ก็จะ นี่แหละ <laughs> โล่งๆ
อยากเปลี่ยนบรรยากาศเหรอ
มาดูตอนนี้คือปรับด้านหลังเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันไม่มีเลยไง เราก็เลยมาปรับตรงนี้ให้มันเสมอนี่คือ ชั้นแรกซึ่งชั้นแรกตอนที่เราถมมาตั้งแต่รอบที่แล้วจนมาถึงรอบนี้ก็คือประมาณ2 เมตรเพื่อให้สูงกว่าพื้นที่ด้านข้างยกขึ้นมาแต่ตรงนั้นระดับมันก็จะปล่อยวางลงไปยาวๆเป็น slope ลงไป ตรงนี้แบ็คโฮก็แต่งเลย เสมอมาอย่างนี้ ก็เหลืออีกประมาณเวิร์กนี้ก็จะเต็มพอเต็มฝั่งนี้เสร็จปุ๊บตรงนี้ที่เป็นฐานองค์พระพิฆเนศเนี่ยก็จะยกขึ้นมาอีก2 เมตรซึ่งกว้างทั้งหมดประมาณเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสฐานองค์จะประมาณ34 เมตรที่ได้คุยกับทางสถาปนิกไว้แล้วนะครับคือรองรับองค์ตรงนั้นก็จะเป็นการเทปูน34 เมตรตรงนี้ก็จะเป็นสวนแล้วก็จะมีองค์อัสตาวินายักษ์สวยัมภูมุรติทั้ง8แห่งที่เรากำลังจะทำการหล่อในการจัดสร้าง2 ปีเนี่ยก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าองค์12 เมตรนี่อีกทีหนึ่ง นี่คือแนวทางการจัดสร้างอุทยานพิฆเนศนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มโฟลว์แล้วช่วงแรกอ่ะช่วงเช้าอาจจะมีปัญหาเรื่องรถอะไรเล็กน้อยเพราะวันนี้เราใช้แบ็คโฮ2คันคันนี้คือคอยรับแล้วคอยแต่งดินเลยอีกคันนึงก็ตักดินมาจากฝั่งนู้นมามันจะได้เร็วหน่อย2วันนี้เราจะเร่งงานเพราะว่าตามแผนคือ3วันต้องเสร็จปรับตรงนี้ให้เสร็จเลย วันนี้ มัน17ละ18 19 20ไม่เกิน20ต้องเสร็จตรงนี้ ที่ข้างๆก็คือเป็นญาติเราเองที่ประกุดซึ่งเราได้ปลูกไผ่ไว้ อันนี้เราปลูกไผ่ไว้เป็นรั้วองค์ มาแล้ว นี่รอรับคือดินมาก็แต่งเลยอ่ะไม่ต้องรอให้เสียเวลา ฝั่งนู้นก็ตักดินไป ไม่ตรงนี้ก็แต่งไปเทไปเพื่อความรวดเร็ว ตอนนี้มาอยู่บริเวณตรงฐานพระพิฆเนศแล้ว บรรยากาศตอนนี้เนี่ยถือว่าเร่งงานกันมากครับนี่6 โมงกว่าละ พระอาทิตย์ตกไปแล้ววันนี้น่าจะ ร้อนนิดๆนี่คือขอบด้านนี้อันนี้คือคราวที่แล้วที่เราถมขึ้นมา1เนี่ยนี่คือคราวที่แล้วที่ถมมา1 เมตรนะอันนี้คือขึ้นมาอีกเมตรกว่าๆอันนู้นคือฐานองค์แล้วอันนี้จะเห็นภาพชัดแล้วการปรับพื้นดินครั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพชัดมากเหมือนในวิดีโอคอนเซปต์ว่ามีองค์พระพิฆเนศอยู่ตรงกลางด้านหลังก็คือตรงนี้นั่นเอง ถ้าใน 3D บรรยากาศที่เป็นองค์ขึ้นมาด้านนี้เนี่ยนะก็คือตรงนี้ครับความกว้างอย่างที่บอกไปก็คือประมาณ30กว่าเมตรเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสและองค์อยู่ตรงกลางกำลังแบ็คโฮกำลังโยนดินเพื่อให้เป็นฐานองค์ที่ขึ้นยกขึ้นมาอีก จากตรงนี้ผมยืนตรงนี้นะจะยกขึ้นมาอีก2 เมตรเพื่อเวลาเข้ามาจะได้เป็นระดับ แล้วก็เป็นความ ยิ่งใหญ่ ของพระองค์ด้วยนะครับ ส่วนองค์ที่เราหล่อองค์พระพิฆเนศ162เซนติเมตรก็จะอยู่ในนี้อีกทีหนึ่งอยู่ในเทวาลัยนะครับบริเวณนี้4ไร่ที่เราถมทั้งหมดเนี่ย4ไร่เนี่ยคือบริเวณเทวสถานในอุทยานอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีตัวองค์เป็นเทวาลัยอยู่ข้างใน สวยงามมาก วันนี้ถือว่างานค่อนข้างเร็วส่วนบ่อก็อย่างที่ดูในเดี๋ยวไปดูโดรนเนี่ยมุมบรรยากาศข้างบนนะสวยมาก วันนี้ก็ ถือว่าใช้แบ็คโฮ2คันก็เร่งความเร็ว project manager เราก็วางแผนให้ดีพัฒนากันไปเรื่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อดูมุมสูงอีกทีแล้วกัน <laughs> สวยอ่ะ ตอนนี้อัปเดตโอ้โหเกาะยายทวดของเราใกล้เสร็จแล้วครับแล้วตอนนี้กันทางเดินมาสวยๆไหนลองเดินซิมันจะเป็นยังไง
มันสวยเพราะว่าเมื่อเช้านี้มาให้นางแบบกิตติมศักดิ์ถ่ายแล้ว
จริงป่ะนั่นก็คือ
คุณป้า
ลงเลยครับน้องเหลี่ยมอันนี้เหมือนฟิลบรรยากาศแรกทางเดินกลางน้ำ มาเร็วลูกไป โอ้โหเป็นไงเดินเลียดน้ำ
เดินเรียบน้ำแต่ตอนนี้ทางไม่เรียบค่ะ
feel เป็นไง feel เป็นไง
วิวดีมากเย้โคตรดีอะ
สุดยอดไหม
เยอะเยอะ
นี่มันก็จะชิลๆอย่างนี้นะครับนี่ น้องแกงอย่างนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าเสร็จไปเยอะเลยอ่ะนี่คือน้ำในอนาคตแต่ตอนนี้กั้นไว้โอ้วันนี้ไปได้เยอะมากตอนนี้เกาะของเราครบยังถือว่าเป็นรอบเกาะยัง เดี๋ยวไปดูข้างบนนี่คือยกสูงขึ้นไปอีก1 เมตร feel ดีสุด ตรงนี้คือบ่อ นี่เกาะใหญ่ทวดแล้ว เห็นภาพชัดขึ้นแล้วเกาะ
ไง ดีไหม
นี่บรรยากาศ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้าง
นั่งคุมงานค่ะตอนนี้
โอ้โห
ชิล
ต้องเรียกว่าเสียแกงน้ำพริกเป็นไงบ้างครับวิวเกาะใหญ่ทวดเป็นงี้
แต่ตอนนี้หนูปวดฉี่
หัวชีนี่ไงหลุมนี่เลยพอดีเลยไม่มีใครเห็นซ่อน
ได้ไหมล่ะ
น้ำแกงบอกแจ๋วมาก
แจ๋วเวอร์โอ้โห ดู เป็นเกาะแล้วชัดเจน ตอนนี้เป็นเกาะแล้วครับ เข้าได้แค่2ทางคือรูนี้ กับรูที่เราเพิ่งเดินมาเมื่อสักครู่นี้ฟึบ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 มา โอ้โหเวิ้งน้ำนี้ใหญ่มากเพราะเราใช้ พื้นที่น้ำได้เต็มที่ไปเลย ตอนนี้ลงมาอยู่ berm แรก จากข้างบน ค่อยๆลงมา เดินดูรอบเกาะยายทวด จินตนาการได้เลยว่าตอนคาเฟ่เสร็จแล้วตรงนี้เป็นเกาะ มีวิวต้นไม้แล้วก็มองลงไปตรงนี้จะเป็นน้ำหมด คือจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นน้ำทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้เราขุดก็เลยกันเอาไว้ นี่ ตรงนั้นมันเป็นขอบน้ำเกาะนี่เน่
ไป
สวยงามมาก ตอนนี้ถัดมาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้น้ำก็จะทางยาวไปเลย ซึ่งตอนนี้ก็ ทำไว้เป็นทางเดินเช่นกันเนื่องจากกันน้ำไว้ ขุดบ่อไปก่อน พี่อยู่นาไปคนเดียว <laughs> อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง เห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วนี่ถ้าย้อนกลับไปดู EP แรกที่เราพูดว่าพื้นที่ตรงนี้ จะไม่มีดินอีกแล้วเนี่ยคือแบบเห็นภาพชัดมากคือตอนนี้เป็นน้ำมากเลย เห็นไหม สวยงามสุดๆที่อยู่บริเวณฐานองค์ที่เราถมกันไปแล้วนะครับตรงนี้ที่เป็นเบอร์ไม่ใช่เบอร์เป็นที่เนินขึ้นมาเนี่ยแหละคือฐานที่จะเสริมขึ้นมายกมาจากตั้งแต่แรกนี่กี่เมตรได้
ตอนนี้ก็ประมาณจากตรงที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยประมาณ2 เมตรครึ่งแล้ว
ตั้งแต่แรกเลยนะ
ใช่
ตั้งแต่แรกเลยอะตั้งแต่ที่ยังไม่ถมเลยอะ
ใช่ครับ
2 เมตรครึ่ง
ใช่ครับเพราะเราถมข้างล่างนี้ไปแล้วประมาณเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งนี่ก็ขึ้นไปอีกเมตรครึ่ง
เมตรครึ่งแล้วเมตรครึ่ง
ดูสูงมาก
สูงจะเท่ายอดอ้อยแล้ว
เนี่ยคือในทริปนี้เราถมตรงนี้ใหม่หมด เนี่ยทั้งหมดเลยเยอะมาก
ขนาดไผ่ยังสูงกว่าเลยค่ะ
เหลือแค่ตรงนี้เองนิดเดียว เหลือแค่นิดเดียว ปั่นจักรยานให้แม่ซ้อนได้แล้วดูสิโอ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดา นี่ปั่นจักรยานให้แม่ซ้อนได้วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่อุทยานนะครับ
ซ้ายสิซ้ายสิ ซ้ายเร็ว
วันนี้เรามาปิดคลิปกัน ไปเลยนะแกงว่าไงนะลูก
จ้า
โจโจ แบ็คโฮเหรอไปดูแบ็คโฮใช่ไหมบรรยากาศดีมากตอนนี้นี่คือเส้นทางเข้าวัดหนองดงคือวัดหนองดงพื้นที่จะติดกับทางอุทยานพระพิฆเนศครับตอนนี้อากาศเย็นๆช่วงพระอาทิตย์ตกโนน้ำแกงพัฒนาการดีมากทริปนี้ถือว่าพัฒนาการดีมากครับ Master Best Junior พัฒนาการดีกันทั้งสองคนตรงไปเลย วันนี้วันที่ 19 มกราคมครับสรุปว่าในการถมที่พัฒนาพื้นที่รอบ 2 มันจะมีปัญหาอยู่เล็กๆน้อยๆซึ่งเราแก้ได้โดยการมาถมอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ 8-9 ประมาณนี้มีนาคม เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยทางพื้นที่เขายังทำเกษตรอยู่คือการเก็บอ้อยรถที่ดัมเนี่ยมันยังน้อย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะไม่คุ้มค่ากับเงินที่เราลงทุน แล้วก็เราจะมาถมให้เสร็จคือมีนาคม ตอนนี้ฐานอ่ะมันประมาณ
80ละ
อีกนิดเดียวอ่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง ใช่ไหมนะพี่ที่เราดูบนฐานอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สูงไหมสูงไหมฐานพระพิฆเนศก็สูงในที่เราถ่ายไปเมื่อวานวันนี้ก็เลยวางแผนกับไอ้ลุยว่าเราจะทำการหยุดก่อนเพื่อ
สูงมากค่ะ
save ค่าใช้จ่าย เพราะว่าเราจะได้ใช้เม็ดเงินในการพัฒนาพื้นที่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครั้งหน้า
ตอนนี้เราเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ
ในการถมที่จะเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
ที่จอดรถอะไรเอ่ยต่างๆก็จะเสร็จใน
เสร็จเกือบเสร็จแล้ว
มีนาคมเลยทีเดียว
เหรอคะ
บ่อน้ำทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็จะเสร็จในมีนาคมที่ได้ดูมุม
ป๊าป๊าขาแล้วเมื่อไหร่เราจะสร้างองค์พระพิฆเนศเสร็จเหรอคะ
อยู่ด้านบน กำลังเริ่มทำอยู่ในช่วงนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะอัปเดตในการพัฒนาพื้นที่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวกลับมาอีกทีในช่วงมีนาคมเนอะ
เนอะ
ไปบ๊ายบาย
Goodbye.